ในปัจจุบันครับทุกคนต้องเร่งรีบครับแม้กระทั่งการกินอาหารนะครับขาดการออกกำลังกายนะครับพักผ่อนไม่เพียงพอครับเพราะทุกคนต้องทำงานครับล้วนแล้วทั้งหมดเนี่ยนำมาสู่ซึ่งโรคบางอย่างเขาเรียกว่าโรคหัวใจและหลอดเลือดครับหนึ่งในนั้นก็คือโรคอัมพาตโรคอัมพาตเนี่ยก็คือเป็นภาวะพิการครึ่งซีกหรือบางคนอาจจะพิการทั้งสองข้างก็ได้ครับเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองครับซึ่งแบ่งเป็นโรคหลอดเลือดสมองอุดตันหรือตีบตันกับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นโรคหลอดเลือดสมองแตกครับในกลุ่มที่อุดตันหรือตีบตันนั้นเนี่ยพบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรคหลอดเลือดสมองทั้งหมดครับซึ่งสาเหตุส่วนมากเนี่ยนอกจากขาดการออกกำลังกายพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็คือการดูแลโรคประจำตัวไม่ดีครับเช่นโรคเบาหวานโรคไขมันนะครับหรือความดันโลหิตสูงเป็นต้นครับ แน่นอนครับคงไม่มีใครที่อยากเป็นโรคอัมพาตครับแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าอาจจะมารักษาช้าหรือมาไม่ทันการหรือโรคเป็นหนักครับคุณก็อาจจะสูญเสียหน้าที่การทำงานมีความพิการตลอดชีวิตนะครับแล้วก็ต้องมีการใช้เงินที่คุณเก็บมาทั้งชีวิตเพื่อรักษาตัวเองครับยกตัวอย่างเช่นนะครับค่าผ้าอ้อมครับเดือนหนึ่งก็ หกถึงเจ็ดพัน บาทแล้วครับค่าคนดูแลค่าจ้างรถขนส่งไปทำกายภาพไปหาคุณหมอทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรวมกันอย่างน้อยก็ สองหมื่น บาทต่อเดือนครับและถ้าคุณเนี่ยยังอยู่ไปเรื่อยๆนะครับเป็น สิบ สิบ ปีครับ สองหมื่น บาทต่อเดือนนั้นคุณสามารถได้รถเบนซ์ถึงหนึ่งคันเลยนะครับ แต่ถ้าคุณมาเร็วนะครับและคุณรู้อาการเตือนของโรคอัมพาตและคุณหาหนทางมาถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดและรักษาอย่างทันท่วงทีครับคุณก็ลดโอกาสที่จะเกิดความพิการและไม่ต้องสูญเสียเงินทองที่เก็บมาทั้งชีวิตครับ โดยอย่างแรกนะครับที่คุณต้องรู้เลยเนี่ยก็คืออาการอ่อนแรงครึ่งซีกหรือว่าชาครึ่งซีกครับอาจจะมีทั้งอ่อนแรงกับชาคู่กันก็ได้เวลาเราอ่อนแรงเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงหรอกครับว่าเพราะว่าคุณเดินไม่ได้คุณจะรีบมาโรงพยาบาลแต่ถ้าคุณมีอาการชาครึ่งซีกครับคุณยังพอเดินได้คำว่าชาเนี่ยหมายความมันหนาๆครับหนาๆหยิกไม่ค่อยเจ็บหรือจับไม่ค่อยรู้สึกเนี่ยครึ่งซีกครับแบบนี้เนี่ยคุณยังพอเดินได้คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นการนอนทับแขนหรือเปล่านอนทับขาหรือเปล่าคุณอาจจะไปนวดกับหมอนวดก่อนครับหรืออาจจะไปที่อื่นก่อนทำกายภาพกว่าจะไปถึงโรงพยาบาลก็ช้าเกินไปแล้วครับ อาการเตือนต่อมาครับก็คืออาการเวียนศีรษะเดินเซฉับพลันครับเวียนศีรษะที่ผมเล่าให้ฟังนี้อาจจะเป็นเวียนแบบบ้านหมุนก็ได้ครับหรือเป็นเวียนตื้อๆมึนๆงงๆก็ได้และก็มีอาการเดินไปไม่ตรงทางครับอาจจะเซไปทางซ้ายเซไปทางขวาก็ได้แต่อย่าลืมครับอาการแบบนี้บางทีก้ำกึ่งกับโรคของหูครับบางทีเป็นเกี่ยวกับตะกอนหินปูนในหูหลุดก็มีอาการคล้ายๆแบบนี้ได้เช่นกันแต่ไม่เป็นไรครับให้คุณรีบมาโรงพยาบาลมาแล้วไม่ใช่โรคอัมพาตยังดีกว่าใช่แล้วไม่มานะครับ อาการต่อมาครับที่คุณต้องรีบก็คือว่าเป็นอาการพูดไม่ชัด หรือฟังคนอื่นแล้วแปลความหมายไม่เข้าใจครับ อาการพูดไม่ชัดนั้นเนี่ยคือบางคนอาจจะไม่เคยเป็น แต่ง่ายสุดคือเหมือนลิ้นคุณจะกระด้างมากขึ้น เวลาพูดต้องใช้พลังเสียงเยอะขึ้นแบบนี้เรียกพูดไม่ชัดครับ และก็การที่ฟังคนอื่นพูดแล้วไม่เข้าใจนั้น แปลว่าคุณฟังคนอื่นมาแต่สมองส่วนแปลความหมายนั้นมันแปลความหมายไม่ได้ทำให้คุณไม่เข้าใจภาษาครับ แบบนี้ต้องรีบมาโรงพยาบาลนะครับ และอาการสุดท้ายครับที่คุณจะต้องรีบมาโรงพยาบาลก็คืออาการตามืดตามัวฉับพลันครับ โดยที่คุณไม่เคยเป็นมาก่อน หรืออาจจะเคยเป็นแต่มันหายไปแล้ว และครั้งนี้เป็นขึ้นใหม่ครับ แบบนี้ครับมีโอกาสที่จะมีลิ่มเลือดอุดตันที่หลอดเลือดตา ควรจะรีบมาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะครับ ดังนั้นนะครับนี่คืออาการเตือนอัมพาตครับ อาการเตือนแปลว่าไม่เตือนมากกว่านี้แล้วครับ ถ้าเป็นอีกครั้งหนึ่งนั่นแปลว่าอาจจะพิการไปเลย ถ้ามีอาการเหล่านี้ต้องรีบมาโรงพยาบาลและแข่งกับเวลาครับ เพราะทุกๆนาทีที่ผ่านไปครับ สมองคุณก็จะเสื่อมถอยและมีโอกาสฟื้นฟูกลับมาได้ดังเดิมน้อยลงไปเรื่อยๆครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปของด็อกเตอร์ไมค์นะครับ สามารถติดตามได้ สาม ช่องทางนะครับ คือ TikTok Facebook นะครับ และ YouTube นะครับ search คำว่าหมอสมองครับ จะเจอผมเป็นชื่อแรกนะครับ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ